ถ้าคุณได้เจอคลิปนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคลิปนี้เป็นไพ่เรื่องราวความรักของคุณนะคะ เรามาดูกันว่า เขามีอะไร ที่เก็บไว้ในใจ และอยากจะบอกกับคุณแต่ไม่ได้พูดออกมานะคะ ขอดูหน่อยค่ะ ตอนนี้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างคะ10ถ้วยค่ะ ดูมีการ เติมเต็มแต่มันมี7ดาบมาค่ะ มันเป็นการแอบเติมเต็มกันและกันอยู่เงียบๆอยู่ลึกๆ เติมเต็มกันอย่างไม่เปิดเผยนะคะ หรือบางคนอาจจะ มีใครที่จับจองเป็นเจ้าของแล้ว หรือหัวใจ ก็เป็นของเขา เขาก็เป็นหัวใจของเรา แต่ยังชัดเจนไม่ได้ ยังเปิดเผย ยังบอกใครไม่ได้ ขอดูกันก่อนนะคะ แล้วบางคนก็อาจจะมีในเรื่องของระยะทางความห่างไกลในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ หรือว่าเคยเลิกลาเคยห่างหายกันไปแล้ว แล้วก็ยังมีความคิดถึง ยังมีความห่วงใย ยังมีความอาลัยอาวรณ์กันอยู่นะคะ มันจะตัดก็ไม่ได้ มันก็ยังวนเวียนพัวพันกันอยู่อย่างนี้นะคะ ยังมีความผูกพัน เพราะว่าใจมันผูกกันใจมันให้กันไปนะคะ มันอาจจะยังไม่ชัดเจนหรือยังไม่เหมาะสมยังไม่ถูกต้องในเวลานี้ ทีนี้ตัวคุณเองอะค่ะ คุณคิดรู้สึกยังไงกับเขาคะ7ไม้เท้านะคะ คุณรู้สึกว่าโอยความรักครั้งนี้มันมีอุปสรรคจังเลย แต่คุณก็พยายามที่จะปรับตัว พยายามที่จะเรียนรู้จากเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะคะ ถึงแม้ว่า มันอาจจะมีเรื่องราวของคนอื่นๆ อาจจะเป็นครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือว่ามีเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ค่อยตรงกัน รวมถึงเรื่องระยะทางความห่างไกลเข้ามาเป็นบทบาทสำคัญ แต่คุณก็ยังไม่เคยปล่อยเขาไปออกจากหัวใจเลยนะ คุณรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสคุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อาจจะเป็นการเริ่มต้นกับคนนี้ หรืออาจจะเป็นการไปเริ่มต้น ด้วยตัวคุณเองอย่างมีความสุขก็ได้จากการที่คุณได้เรียนรู้อดีตที่ผ่านมานะคะ ที่แน่ๆคุณกำลังต้องการที่จะปล่อยวางอดีต กลับมารักและรู้จักตัวเองมากขึ้นนะคะ งั้นขอดูหน่อยค่ะว่าแล้วตัวเขาอะค่ะ เขาคิดรู้สึกยังไงกับคุณคะ Strength นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่เก่งและแกร่งมากๆนะคะ แต่เขาก็มีความเจ็บปวด ความเสียใจ กับบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจได้เคย ต้องเจอ อาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ได้ ที่ได้เคยตัดสินใจหรือทำอะไรไปด้วยความวู่วาม ตอนเด็กๆนะคะ แต่ตอนนี้เราเติบโตแล้วนะ เราโตแล้วนะ เราพร้อมที่จะดูแลแล้วนะ เราพร้อมที่จะมุ่งมั่นไปข้างหน้าแล้วนะ อยากจะลองทำอีกสักตั้งใจอีกสักหนทำให้มันดีขึ้นทำให้มันถูกต้องทำให้มันเหมาะสมเป็นที่ยอมรับได้นะคะแล้วสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณความในใจของเขาล่ะแล้วยังไม่ได้บอกออกมาคืออะไรคะ ฉันไม่ได้หยุดพักนะฉันยังพยายามอยู่ ฉันยังตั้งใจกับการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าระยะทางมันจะห่างไกลแค่ไหนฉันได้ตัดสินใจแล้วแหละ ว่าฉันอยากจะมุ่งมั่นอยากจะทำจริงๆมันไม่ใช่แค่อารมณ์ชั่ววูบแล้วมันผ่านการคิดทบทวนและผ่านระยะเวลาอันยาวนานผ่านการแบกรับเพราะว่าฉันไม่เคยที่จะปล่อยความรู้สึกนี้ไปได้เลยเพียงแค่ว่าวันนี้ฉันไม่รู้จะทำยังไงฉันมองไม่เห็นทางออกมันมืดแปดด้านไปหมดเลย แต่สุดท้ายอะถึงแม้ว่ามันจะจบลง ฉันก็ต้องการทำให้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงนะ แล้วการเปลี่ยนแปลงนั้นคืออะไรโอ้ขอดูต่ออีกหน่อยนะคะ นี่ค่ะเขาอยากจะจบปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจบทุกอุปสรรคเพื่อที่จะมาเริ่มต้นสร้างความรักกับคุณนะคะเขาอยากมาเริ่มต้นสร้างชีวิตใหม่กับคุณถึงแม้ว่ามันจะต้องเจ็บปวดจากอดีตที่ผ่านมาต้องรับผลกรรมกับทุกอย่างที่เขาได้เคยทำแต่สุดท้ายอะค่ะความรักจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างสุดท้าย ไม่ว่าคุณจะต้องการเขาหรือไม่ต้องการเขาก็ตามเขาก็อยากจะหยิบยื่นความรักมาให้คุณ เพราะว่ายังไงเขาก็อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะเขาและคุณมีโอกาสที่จะเป็นคู่จากอดีตชาติที่ติดตามกันมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นนะถ้าเป็นคู่กันแล้วยังไงก็ไม่แคล้วกันค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ